สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนมกราคม 2569 นี้เป็นในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกคือเด็กถือไม้ ราชินีถือดาบ3ถ้วย2เหรียญใบสุดท้ายแถวบนเป็นไพ่ The Hangman นะครับ ทีนี้เรามาดูแถวล่างกันต่อสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเพิ่มเติมอย่างไรกันต่อมีไพ่10ดาบหล่นลงมานะครับ10ดาบคือการจบสิ้นนะครับก็ยังไม่ต้องกังวลเนาะ ไพ่ใบที่2นะครับเป็นไพ่ Strength 6ดาบ4ไม้ ใบสุดท้าย10เหรียญโอ้ อิทธิพลใต้สำรับนะครับคิงถือดาบราชินีถือดาบกับคิงถือดาบมาพร้อมกันในสำรับเดียวกันบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีแบบ power energy กับการที่จะอาจจะตอบรับตอบโจทย์กันในลักษณะที่ว่ามีความรู้สึกที่อาจจะหาทางออกร่วมกันได้แต่ก่อนที่จะหาทางออกได้เนี่ยก็คงจะต้องแบบขิงก็ราคาก็แรงกันนิดนึงนะในเรื่องของการคิดการตัดสินใจเพราะมีคิงถือดาบเนาะมาพร้อมกับราชินีถือดาบ มันต้องมีคนใดคนหนึ่งยอมอ่อนให้กันได้บ้างอ่ะมันถึงจะ สิ้นสุดและเริ่มต้นใหม่ในทางที่ดีขึ้นเนาะแต่ยังไงก็มีโอกาสแน่ๆมีทั้ง4ไม้มีทั้ง10เหรียญนะมีทั้ง3ถ้วยนะโอกาสของความรักความสัมพันธ์ไปต่อได้แน่นอนอิทธิพลของดาวความรักความสัมพันธ์ของคุณคือดาวพฤหัสบดีได้เดินโคจรถอยหลังขึ้นไปอยู่ในภพเรือนสุภาไม่อยู่ในภพเรือนกัมมะนะครับภพเรือนกัมมะคือภพเรือนที่10ของลัคนาได้ตำแหน่งเป็นปรเกษตรคำว่าปรเกษตรเนี่ยหมายถึงคู่เนี่ยอ่อนกำลังลงนะครับทำให้ตัวเขาเองเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่หรอกนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะมีอิทธิพลในลักษณะของ การที่มีความรักความสัมพันธ์ที่คุมเกมได้อันนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะเราสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ในเรื่องของความรู้สึกที่ดีได้แต่ก่อนอื่นเราก็คงจะต้องค่อยเป็นค่อยไปถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราต้องการคำตอบเราต้องการที่อยากจะให้เขาอะชัดเจนกับในเรื่องของความสัมพันธ์เราอาจจะตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกในช่วงจังหวะหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงแรกเพราะว่าดาวเนี่ยชุมนุมกันเป็นปัญหา ในช่วง ที่ผ่านมาเนาะพอช่วงกลางเดือนมาแล้วเนี่ยเหตุการณ์จะค่อยๆบรรเทาลงแต่ก็ยังมีอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับก็คงจะต้องค่อยเป็นค่อยไปดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรอยู่ในเรือนพันธุเรียกว่าตำแหน่งที่ดีมากเลยดาวศุกร์เนี่ยกับ อังคารเนี่ยนะครับอยู่ในตำแหน่งที่เป็นคู่มิตรเสน่หา นะแล้วเล็งกับพฤหัสบดีที่เป็นดาวคู่ของคุณมันก็เลยทำให้เรากับคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุขสมหวังในสิ่งดีๆเกิดไพ่10เหรียญเกิดขึ้นแล้วก็เกิดไพ่4ไม้เกิดขึ้นดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นอุดม นาระกันนะ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นอุดมนารากันดาวศุกร์เนี่ยคือดาวแห่งความสุขความสมหวังอยู่แล้วนะครับของดวงโลกเนาะมันก็เลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยถือว่ามีโอกาสที่จะมีสุขและสมหวังในทางที่ดีดาวคู่ก็ไปอยู่ในตำแหน่งเรือนเกณฑ์ลัคนาก็คือถึงลัคนาโดยตรงแปลว่าเรากับเขาก็ยังถือว่ายังคงมีโอกาสที่จะเชื่อมสัมพันธไมตรีที่ดีให้กับกันและกันเพียงแต่เราก็ต้องปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งที่เราต้องปล่อยวางด้วยอะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นความรู้สึกแย่ๆอะไรที่มันเป็นความตึงเครียดอะไรที่เรารู้สึกว่าเรารับมือกับมันมานานแล้วเรารู้สึกว่าเราอึดอัดใจเรารู้สึกว่าเราแบกต่อกับความรู้สึกไม่ค่อยไหวให้เราพยายามปล่อยวางตรงนั้นไปแล้วเราเลือกที่จะรักตัวเองไปก่อนนะครับแล้วค่อยๆตัดสินใจค่อยๆคิดมันจะหาทางออกที่ดีให้กับตัวเองได้เลยเพราะยังไงก็เกิดไพ่10เหรียญเกิดขึ้นแล้วก็เกิดไพ่4ไม้ใครที่มีความรู้สึกอึดอัดใจต้องการคำตอบนะครับบอกเลยว่าค่อยเป็นค่อยไปนะมี10ดาบระวังจะจบกับความสัมพันธ์ไปก่อนหรือแตกหักกันไปก่อนหรือเปราะบางอยู่ในช่วงนี้พอในช่วงกลางเดือนไปแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นกลับมาดีขึ้นค่อยๆมีจังหวะมีโอกาส2เหรียญเราต้องพยายามประคับประคองในลักษณะของความสัมพันธ์ไม่มากไปไม่น้อยไป นะครับถามว่าประคองยังไงที่ว่าไม่มากไปไม่น้อยไปไม่มากไปไม่น้อยไปหมายถึงตัวเราเองเนี่ยคิดถึงตัวเองเนี่ย 50% แล้วก็ต้องคิดถึงเขาด้วยอีก 50% มันถึงจะ balance และสมดุลอย่าคิดแต่ว่าเราได้อะไรคุณต้องคิดด้วยว่าเขาทำให้คุณแล้วเขาได้อะไร เราต้องคิดตรงนี้ด้วยนะครับไม่มีใครอยากทำอะไรฟรีนะมันก็เหมือนกับเราก็ไม่อยากทำอะไรให้เขาฟรีโดยที่เราไม่ได้อะไรเลยถูกไหมโอ้ยเราทำเหมือนเราเป็นเบี้ยล่างเขาเนี่ยเราให้เขาฟรีหมดเนี่ยคุณยอมไหม คุณก็ไม่ยอมถูกไหมเขาก็ไม่ยอมดังนั้นเนี่ยเราก็ต้อง balance สมดุลให้ได้เป็นผู้รับที่ดีต้องเป็นผู้ให้ที่ดีด้วย เป็นผู้ให้ที่ดีก็ต้องเป็นผู้รับที่ดีด้วยคุณจะเอาแต่ให้คุณเอาแต่รับก็ไม่ได้นะครับเอาแต่ให้แปลว่าเราให้เขาหมดทุกสิ่งทุกอย่างแปลว่าเรารักเขามากเกินไปเราไม่ได้รักตัวเองเลยเราไม่ได้ save ตัวเองเลยเราจะโทษเขาหมดไม่ได้นะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเอาเปรียบเราแต่เราก็ยังเต็มใจที่จะทำพอทำไม่ได้ปุ๊บอ้าวคาดหวังแล้วเขาไม่ให้ ทีนี้เราก็รู้สึกเสียใจหรือเขาไม่รักเราหรือเปล่านะไปนู่นแล้วจริงๆอะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ารักไม่รักนะบางครั้งถ้าคุณติดนิสัยให้คือบางทีอ๋อฉันให้ได้ฉันโอเคฉันเปได้เลยฮะเปไปเปมาเปไปเปมาวันหนึ่งรู้สึกว่า เขาเปลี่ยนไป เราจะรู้สึกว่าการเปย์ของเราไม่เหมือนเดิมเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเราจะรู้สึกน้อยใจแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตอนแรกที่เราเปย์ไปเขารู้สึกดีกับเรา เขารู้สึกเหมือนแบบซาบซึ้งเราเขารู้สึกดีกับเราว่าแบบเราคือที่พึ่งของเขาแต่เมื่อไหร่ก็ตามอ่ะที่เขารู้สึกเป็นไปอ่ะหรือเขามีคนที่เปย์ได้หนักกว่าคุณอ่ะ นะครับหรือเขาชอบคนคนนั้นมากกว่าเราอ่ะ บอกเลยนะครับว่าเมื่อนั้นแหละคุณจะเห็นเลยว่าแบบ เราจะไม่ได้เป็นผู้รับเราจะไม่ได้เป็นผู้ให้ที่ดีแล้วเพราะเราจะมีความรู้สึกแบบ อะไรล่ะเสียดายสิ่งที่เคยให้มาแบบนั้นเป็นต้นแต่มันไม่ผิดนะถ้าเกิดคุณจะรู้สึกแบบนั้น ถูกไหมเพราะอะไรเพราะเรายินดีเปย์ที่เขาทำในสิ่งที่เราต้องการแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปย์แต่เขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เราต้องการมันแปลว่าเหมือนผิดวัตถุประสงค์ร่วมกันแล้ว มันแปลว่าเมื่อนั้นแหละคุณจะได้รับรู้ถึงรสชาติของความเจ็บปวดเลยว่าแบบ นะ เขาจะไม่บอกเขาไม่ซึ้งบุญคุณกับเราบ้างเลยเหรอเราให้เขามาตลอดเขาไม่รู้สึกเลยเหรอเราอย่าถามเขาเราถามตัวเองก่อนว่าเราไม่เต็มตัวเต็มใจเลยเหรอว่าวันหนึ่งเขาก็ต้องไป เราก็ต้องคิดด้วยนะครับ เขาผิดนะผิดแน่นอนนะครับเพราะเขาผิดวัตถุประสงค์เงื่อนไขแต่เราก็ต้องรับมือฮิวความรู้สึกตัวเองด้วยนะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะดังนั้นเนี่ยเราถึงต้อง balance สมดุลเราต้องหันกลับมาดูตัวเองด้วยว่าเราคิดทำและถูกต้องหรือเปล่า เริ่มต้นด้วยการเปย์ก็ต้องจบด้วยการเปย์แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าคุณไม่เปย์หรือเปย์น้อยกว่าก็มีสิทธิ์ที่เขาจะไปเหมือนกันครับอันนี้คือพูดตาม basic เนาะคืออาจจะดูฟังแล้วแบบ เคืองหูมากเลยอ่ะ ไม่อยากฟังเลยอ่ะที่คุณบูพูดเพราะอะไรรู้ไหมมันตรงมันเจอกับความจริงไง ประมาณนั้นหรือเราเป็นผู้รับเนี่ยโหเราขอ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 เขาให้เราตลอดเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขอแล้วเขาไม่ให้เราจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ถูกแล้วอ่ะเขาไม่ทำตามหน้าที่เขาไม่ให้เขาไม่นู่นไม่นี่เราก็จะมีอคติต่อเขานะครับเพราะเราขอจนเป็นเคยชินละเพราะเราไม่เคยตอบแทนอะไรเขาเลยนะเพราะอะไรเพราะเขาใจดีกับเราพอเขาไม่ได้ใจดีกับเราเราก็รู้สึกว่าแล้วทำไมฉันต้องทนอยู่กับเขาด้วยในเมื่อเขาไม่ได้ให้ในสิ่งที่เราต้องการแล้ว เนี่ยเห็นไหมคนเราก็จะเป็นแบบนี้อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องพิจารณาด้วยนะครับเนาะประมาณนี้เอาแค่เป็นน้ำจิ้มพอนะครับ คือความรู้สึกกับความสมหวังความรักในสิ่งต่างๆนะ ลดความคาดหวังลงไปเลยแล้วคุณจะยังคงไปในทางที่ดีถ้าคุณลดความคาดหวังคุณจะมีปัญหาน้อยลงเพราะอะไรเพราะเราต้องหันกลับมารักตัวเองมาฮิวความรู้สึกตัวเองก่อนนะก่อนที่เราจะไปฉะกับเขานะถ้าเราไปฉะกับเขาแปลว่าเราใช้อารมณ์แล้วแหละ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราต้องใช้อารมณ์แล้วแหละดังนั้นเนี่ยไพ่ตัวเองเกิดขึ้นเราต้องรู้จักความรู้สึกต้องรู้จักแบบควบคุมอารมณ์ เข้าใจนะว่าบางครั้งอ่ะมันสุดจะทนนะ อย่างที่บอกอ่ะเราตกในภาวะของความรู้สึกในการใช้อารมณ์ไงมันไม่ฟังเหตุไม่ฟังผลแล้วแหละ นะครับเนาะประมาณนั้นหลายคนอาจจะมาเขียนสมัยก่อนจะบอกว่าไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันแล้วครับนะประมาณนั้นเลยเพราะอะไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วและว่องไวถ้าใช้อารมณ์ เปรี้ยงเดียวจบเลยภายในแบบ1นาทีก็จบแล้วได้เลยอ่ะรักกันมาเป็น 10-20 ปีเปรี้ยงทีเดียวนะครับภายใน1นาทีจบเลยก็มีอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับดังนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องค่อยเป็นค่อยไปต้องใช้น้ำหนักต้องเวทน้ำหนักนะมันต้องใช้ความรู้สึก emotion ต่างๆนะครับเข้าใจหลายคนเนี่ยเก็บสะสมความรู้สึกแย่ๆความรู้สึก toxic มานานมากนะครับแล้วมันเจออะไรที่มันแบบ สะกิดใจอ่ะนิดเดียวอ่ะมันเตลิดแล้วมันไปเลยแบบนั้นเป็นต้นเหมือนอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับให้เกร็ดไว้ว่า สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดมันก็เกิดปัญหาโอ้โหคำนี้คือแบบถ้าฟังแล้วเอาไปพิจารณานะคุณจะเข้าใจเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง นะครับ ประมาณนั้นดังนั้นเราต้องใช้สติมากๆตัวเองคือการควบคุมสถานการณ์ถึงแม้สถานการณ์จะใหญ่โตกับเรามากแค่ไหนถ้าเรามีสติเราจะควบคุมมันได้6ดาบคือการปล่อยวางคุณต้องละทิ้งคุณต้องปล่อยวาง คุณนะครับถ้าเกิดใครอยู่ในพุทธศาสนาจะพอเข้าใจบ้างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกอย่างเป็นอันมันเป็นล้วนแล้วเป็นอนิจจังนะครับมันไม่มีอะไรคำว่าเที่ยงเลยอ่ะ นะครับไม่มีอะไรที่เที่ยงเลยไม่มีอะไรที่เที่ยงแปลว่าไม่มีอะไรที่มันแบบ ตั้งอยู่ตลอดถาวรน่ะมันจะต้องเสื่อมสลายไปนั่นคือกฎของจักรวาลและธรรมชาติแม้ตั้ง อายุหรือสังขารก็คือชีวิตของเราอันนี้ก็ไม่เที่ยงนะครับนะประมาณนั้นดังนั้นความรักก็ไม่มีคำว่า forever ไม่มีคำว่าตลอดไปนะครับประมาณนี้ดังนั้นความรักความสัมพันธ์มันต้องขึ้นอยู่กับความรู้สึกและความสัมพันธ์ถ้าคุณกลับมาฮีลใจตัวเองได้คุณจะ กลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ผมคิดว่านะ 80% เลยนะครับความสัมพันธ์มันอาจจะมีโอกาสของการเดินหน้าต่อหรือหาความชัดเจนหรือคุณอาจจะจบแต่ คุณรู้สึกโอเคอะ โอเคกว่านี้คืออาจจะไม่โอเค 100% หรอกแต่ก็โอเคมากกว่านี้นะครับดังนั้นเด็กถือไม้ค่อยเป็นค่อยไป3ถ้วยพยายามเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันมากๆอีกหน่อยหนึ่งโดยเฉพาะกับคู่เพราะดาวคู่เนี่ยได้ตำแหน่งอ่อนกำลังลงเป็นตำแหน่งปาลเกษตรแปลว่าเขาไม่เป็นตัวของตัวเองแต่ถ้าเราพยายามเอาตัวเราเนี่ยนะครับเข้าไปเชื่อมเข้าไป Merge หรือเข้าไปผสานหรือเข้าไปแบบอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยถือว่าเข้าไปถึงในลักษณะของความรู้สึกที่ดีกับเขาได้เพราะมันเป็นช่วงที่เขาอ่อนแอที่เขาต้องการกำลังใจจากเรานะครับแล้วความรู้สึกที่ดีมันก็จะ กลับสะท้อนมาถึงเราแล้วความรักความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้แน่นอนนะครับอะไรที่เรากำลังรู้สึกว่าเรากำลังเล่นเกมกำลังเอาชนะหรือกำลังแบบ ตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยนะบอกเลยว่ามันไม่จบไม่สิ้นแล้วไปทำแบบนั้นนะมันไม่เกิดผลประโยชน์อะไรที่ดีกับตัวเราเลยนอกจากเราเจ็บเองแล้วเสียเวลาเสียความรู้สึกนะครับแล้วมันก็เป็นบาดแผลแล้วมันก็ลึกเกินกว่าสิ่งที่เราจะเยียวยาได้ปล่อยวางรักตัวเองแล้วทุกอย่างจะโอเคนะครับความรักความสัมพันธ์ยังคงดี10เหรียญ4ไม้อนาคตยังมีสำหรับชาวกันย์แค่มองการไกลแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นรักตัวเองให้มากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ